สวัสดีค่ะ ลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอย ก่อนจะไปเพลิดเพลินกับสปอยหนัง เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนและเลือกทั้งหมดกันด้วยนะคะ สถานีสปอยวันนี้ค่ะเรามาพร้อมกับหนังญี่ปุ่นที่มีชื่อเรื่องว่า You Are Brilliant Like a Spica หรือ After School Starlight ปี 2019 ค่ะ โดยหนังเรื่องนี้เริ่มต้นที่ซาโตมิเซอิเด็กสาวม.ปลายที่สอบได้คะแนนน้อยมากๆ เพียงแค่ 15 คะแนนเต็ม 100 ถือได้ว่าเป็นคนที่เรียนไม่ค่อยเก่งเลย ซึ่งต่อไปนี้เราจะเรียกเธอว่านางเอกนะคะ ในขณะที่เธอกำลังเศร้าใจอยู่กับคะแนนอันน้อยนิดจู่ๆลมก็ได้พัดกระดาษจากมือของเธอหล่นลงพื้นทำให้เพื่อนร่วมห้องที่มีชื่อว่าไทโยอุดางาวะเขาเข้ามาหยิบกระดาษนั้นขึ้นมาดู ไปทำยังไงเนี่ยถึงได้คะแนนเท่านี้ นางเอกพยายามจะแย่งกระดาษคืนค่ะ แต่ไทโยไม่ยอม สุดท้ายนางเอกก็เลยผลักเขาล้มลง เธอบอกช่วงนี้เธอกำลังดวงไม่ดี แล้วนางเอกก็วิ่งหนีไป ก่อนจะกลับบ้านวันนี้เธอแอบไปยืนเช็คดวงในโทรศัพท์ปรากฏว่าดวงของเธอนั้นตกทุกหัวข้อเลย ไม่ว่าจะเป็นการเงินความรักการงานอะไรต่างๆ ก่อนหน้านี้เธอเป็นคนที่เงียบขรึมไม่ค่อยมีเพื่อน แต่ก็คิดว่าการได้ย้ายมาเรียนที่นี่จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ ในวันที่เธอมาถึงที่นี่วันแรกหน้าห้องเรียนเธอดันทำตัวไม่ถูกตอนที่แนะนำตัว พ่อกับแม่ของเธอนั้นย้ายมาทำงานที่ชนบทนี้ แต่ว่าการได้อยู่ที่ชนบทนี้ก็ดีเหมือนกันนะ กลายเป็นว่าคำพูดของนางเอกไม่เข้าหูเพื่อนๆในห้องทำให้เธอนั้นไม่มีเพื่อนเหมือนเดิม เวลาที่เธอเฟล เธอก็มักจะเงยหน้ามองดาว เจ้าดาวดวงนั้นชื่อว่าอะไรนะ สักพักก็มีเสียงชายหนุ่มดังขึ้น เธอหมายถึงดาวดวงไหนล่ะ นางเอกรีบหันหน้าไปมอง เขาคนนี้มีชื่อว่ามิซุกิโอตากะ มิซุกิโชว์กล้องดูดาวให้กับนางเอกดู เธอถามนี่เขาอยู่ชมรมดาราศาสตร์หรอ จากนั้นภาพก็ตัดไปที่บนดาดฟ้า มิซุกิพานางเอกดูดาวที่เหมือนจะเป็นดวงดาวที่ใหญ่มากๆ เพราะว่าแสงมันสว่างสุดๆเลย เขาบอกมันคือกลุ่มดาวที่มีดวงดาวใกล้กัน 5 ดวง เขาเล่าว่าเขามักจะนั่งมองดูดวงดาวทุกคืน พลางคิดถึงช่วงชีวิตของตัวเอง นางเอกเผลอมองหน้าเขา มิซุกิหันมาถาม แล้วนางเอกล่ะมีชื่อว่าอะไร นางเอกบอกชื่อตัวเอง ชื่อของเธอนั้นเขียนด้วยอักษรที่แปลว่าดาว มิซุกิพูด ตัวแทนกลุ่มดาวของราศีนางเอกคือสปิก้านี่ นางเอกคือสปิก้า เขาน่ะชอบดวงดาวกลุ่มนี้มากที่สุดเลย จังหวะนี้นางเอกมองไปที่มิซุกิ และทำให้เธอรู้สึกว่าเธอนั้นได้ตกหลุมรักเขาแล้ว สักพักไทโยก็ได้มาขัดบทสนทนาของทั้งคู่ ไทโยรีบเข้ามาหาเรื่องนางเอก นี่เธอจะทำอะไรมิซุกิ นางเอกบอกเธอมาดูดาวต่างหาก ทั้งสองคนเถียงกัน จู่ๆมิซุกิก็ได้เอ่ยชวนนางเอกเข้าชมรมดาราศาสตร์ด้วยกัน นางเอกตอบตกลงแบบยิ้มๆ ไทโยคัดค้านทำไมเขาตัดสินใจเองแบบนี้ล่ะ มิซุกิตอบก็เขานะไม่ได้สนใจชมรมอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่ นางเอกถามทำไมทั้งสองคนดูสนิทกันจังเลย ไทโยตอบเพราะเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็ก หมอนี่นะบ้าการดูดาวมากๆ มิซุกิสวนทันควัน ไทโยเองก็เป็นเด็กกระโปรงคนนึงเหมือนกัน ไทโยตีก้นมิซุกิอย่ามาดูถูกเขาต่อหน้าคนอื่นสิสองหนุ่มเริ่มทะเลาะกันทำให้นางเอกหัวเราะแล้วก็ชื่นชมในมิตรภาพของเขาทั้งสองคน เธอน่ะอิจฉามากๆ มิซุกิถามอย่าบอกนะว่าเธอน่ะไม่มีเพื่อนเลย นางเอกนิ่งไป ไทโยจึงพูดเดี๋ยวเขาจะยอมให้นางเอกเข้าร่วมชมรมก็ได้ที่ไทโยทำแบบนั้นก็คงจะสงสารนางเอกมิซุกิและไทโยได้แนะนำตัวเองนางเอกก็แนะนำตัวเองเช่นกันและเธอก็คิดขึ้นได้ว่าไทโยแปลว่าพระอาทิตย์มิซุกิแปลว่าพระจันทร์ส่วนชื่อของเธอนั้นก็หมายถึงดาวเป็นเรื่องที่บังเอิญมากๆทั้งสองหนุ่มยกกำปั้นให้กับนางเอกเธอเอากำปั้นของเธอชนกำปั้นของสองหนุ่มอย่างดีใจในที่สุดเธอก็ได้มีเพื่อนสักทีเช้าวันต่อมานางเอกก็ลุ้นมากๆกับการดูดวงปรากฏว่าดวงของนางเอกนั้นดีขึ้นสุดๆในทุกๆด้านเลยและพอมาถึงที่โรงเรียนเธอก็ได้เจอกับมิซุกิที่เดินซึมๆเหมือนกับกำลังง่วงมากมิซุกิเป็นฝ่ายเอ่ยทักนางเอกก่อนทำให้เธอดีใจมากๆคุยกันไปคุยกันมาสักพักไทโยก็เข้ามาเกาะไหล่ของนางเอกพร้อมกับแซวเธอว่านี่เธอตกหลุมรักมิซุกิเขาแล้วละสินางเอกเลิกลากปัดมือของไทโยออกไม่ใช่สักน้อยไทโยสงสัยที่นางเอกยอมเข้าร่วมชมรมเนี่ยมันไม่บริสุทธิ์ใจนะเพราะอย่างนั้นเธอก็รับหน้าที่ทำความสะอาดไปก็แล้วกันเขากับมิซุกิน่ะมีนัดกันตอนเย็นพวกเขาจะทิ้งเธอให้ทำความสะอาดยังไงล่ะชายหนุ่มเดินหนีเธอนางเอกโมโหมากๆที่ถูกไทโยแกล้งมิซุกิพูดแซวนี่ไทโยดูสนุกมากๆเลยนะที่ได้แกล้งนางเอกไม่ได้เห็นเขาร่าเริงแบบนี้มานานแล้วทางด้านนางเอกก็ได้มีกลุ่มเพื่อนผู้หญิง3คนแก๊ง3ทหารเผือกที่ไม่ค่อยจะชอบนางเอกพวกเธอเข้ามาแซะนางเอกเรื่องที่เธอได้คะแนนน้อยแล้วก็เป็นยายโง่พวกเธอน่ะเทิดทูนไทโยกับมิซุกิมากๆพวกเขาแทบจะไม่ปล่อยให้ผู้หญิงคนไหนเข้ามายุ่งวุ่นวายกับความสัมพันธ์ของพวกเขาเลยทำไมนางเอกถึงได้เข้าไปกันล่ะน่าสงสัยจริงๆหลังเลิกเรียนนางเอกก็ไปที่ชมรมเธอได้เจอกับมิซุกิเธอพูดกับเขาอย่างกระตือรือร้นเกี่ยวกับเรื่องการดูดาวแต่มิซุกินั้นกลับทำหน้านิ่งๆแล้วก็เดินหนีไปนางเอกงงเธอไม่เข้าใจว่าเธอทำอะไรผิดหรือเปล่าก่อนที่นางเอกจะกลับบ้านไทโยก็ได้วิ่งมาเรียกนางเอกเขาจับมือของเธอพาวิ่งไปที่หอดูดาวซึ่งมิซุกิรอเธออยู่ที่นั่นแล้วเขาอยากจะให้เธอเห็นอะไรบางอย่างนางเอกคิดมิซุกิเนี่ยเข้าใจยากจริงๆและก่อนที่จะเข้าไปที่หอดูดาวนางเอกได้ถามไทโยว่าเขาดูเหมือนไม่ได้สนใจชมรมดูดาวตั้งแต่แรกนี่เขาเล่าเป็นเพราะมิซุกิน่ะตอนเด็กๆหมอนั่นชอบดาวมากๆและเวลาเขารู้สึกแย่ก็จะไปนั่งดูดาวและนั่นทำให้พวกเขาได้นั่งดูดาวเหมือนกันมิซุกิเขามักจะชวนไทโยไปดูดาวสปิก้าในเดือนมิถุนาของทุกๆปีการไปดูดาวมันก็ช่วยเยียวยาจิตใจได้เหมือนกันนางเอกบอกมิซุกิอาจจะคือสปิก้าของไทโยก็ได้ถึงแม้จะไม่ใช่เดือนมีนาแต่สปิก้าก็ส่องสว่างตลอดทั้งปีเหมือนกับไทโยที่อยู่ข้างๆมิซุกิตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกับกำลังดูกฎของจักรวาลอยู่เลยเธอเข้าใจได้นะเหตุผลที่พวกเขาสนิทกันและเป็นเพื่อนแท้ของกันและกันมันเท่มากๆไทโยมองหน้านางเอกก่อนที่มิซุกิจะเรียกพวกเขาเข้าไปข้างในนางเอกได้ดูดาวจากกล้องโทรทัศน์ตัวใหญ่มากๆโดยมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำให้กับนางเอกจากกล้องดูดาวทำให้เธอได้เห็นดวงดาวอย่างชัดเจนเจ้าหน้าที่บอกที่นี่น่ะเหมาะสมที่จะดูดาวที่สุดนางเอกตื่นเต้นถ้าอย่างนั้นก็สามารถเห็นดาวตกได้จากที่นี่สินะเจ้าหน้าที่คาดการณ์อาจจะเห็นดาวตกได้ในปีนี้นะหลังจากนั้นทั้ง3คนก็ออกจากหอดูดาวพร้อมพูดคุยกันถึงเรื่องดาวตกที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้นั่นก็คืออีก3เดือนข้างหน้านางเอกตื่นเต้นมากเธออยากจะขอพรในช่วงดาวตกพอช่วงนั้นปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นเธอน่าจะไม่พลาดแน่ๆ30 กรกฎาคมไทโยมองนางเอกในขณะที่มิซุกิก็สังเกตเห็นสีหน้าของไทโย ที่มองนางเอกด้วยสายตาแปลกๆและวันเวลาก็ผ่านไปพวกเขาทั้ง3คนก็สนิทกันมากขึ้นพวกเขาสอนนางเอกประกอบกล้องดูดาวไปนั่งกินขนมด้วยกันมีเวลาดีๆด้วยกันต่อมานางเอกได้หัดประกอบกล้องด้วยตัวเองเธอได้บังเอิญเห็นชื่อของมิซุกิไทโยแล้วก็ชื่อของอีกหนึ่งคนที่เธอไม่รู้จักซึ่งมันเขียนว่าซากิอามากาวะถัดมาในห้องเรียนนางเอกถูกเพื่อนล้อเรื่องที่เธอทำให้ค่าเฉลี่ยของห้องต่ำเพราะว่าเธอสอบได้แค่15คะแนนนางเอกรู้สึกแย่มากๆในขณะนั้นเองไทโยก็ได้ยกมือขึ้นและเสนอตัวว่าเขาจะติวให้กับนางเอกเองหลังเลิกเรียนณห้องสมุดนางเอกได้ขอบคุณไทโยที่ผู้ช่วยเธอในห้องเรียนไทโยแก้ตัวเขาก็แค่ไม่อยากให้คะแนนของห้องต่ำน่ะนางเอกบ่นเขามีนิสัยที่แย่นะแต่ว่าพออยู่ด้วยกันแล้วมันทำให้เธอมีความสุขเพราะอย่างนั้นเขาถึงเหมาะสมกับชื่อที่หมายถึงพระอาทิตย์มากๆนางเอกยิ้มแต่ไทโยกลับมองหน้าเธอนิ่งๆก่อนที่จะถามนางเอกเรื่องที่ชอบมิซุกิให้เข้าไปถามมิซุกิให้เอาไหมนางเอกตอบไม่เป็นไรเธออยากจะบอกเขาต่อหน้ามากกว่าหน้าตกค่ำนางเอกเผลอหลับเธอตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอกับไทโยแล้วเธอก็เลยขึ้นไปบนดาดฟ้าได้เจอเข้ากับมิซุกิทั้งสองคนเงยหน้ามองดูดาวสปิก้าพูดคุยกันถึงเรื่องความห่างระหว่างดาวและโลกสักพักขานางเอกก็หมดแรงเกือบจะล้มแต่มิซุกิได้จับนางเอกไว้เขาจับมือของนางเอกจะรอให้นางเอกหายหน้ามืดก่อนเธอมองหน้าเขาและคิดว่าจังหวะนี้แหละนางเอกได้บอกชอบมิซุกิแต่ว่ามิซุกิกลับปล่อยมือของเธอเขาถามย้ำว่านี่เธอชอบเขาหรอนางเอกทำตัวไม่ถูกก็เลยแก้ตัวไปว่าเธอก็แค่ชอบดูดาวน่ะทำไมเขาถึงคิดว่าเธอชอบเขาล่ะมิซุกิบอกดีแล้วที่เธอไม่ได้ชอบเขาเพราะว่าเขาน่ะเกลียดคนที่พูดแบบนี้ที่สุดเลยนางเอกยืนเศร้าอยู่สักพักเธอก็วิ่งหนีลงมาเจอกับไทโยไทโยวิ่งขึ้นไปถามมิซุกิว่าเกิดอะไรขึ้นมิซุกิเล่านางเอกน่ะสารภาพรักกับเขาไทโยถามแล้วเขาตอบว่ายังไงล่ะมิซุกิตอบเขาน่ะไม่ได้ชอบเธอไทโยได้ยินแบบนั้นก็เลยวิ่งตามนางเอกลงมาเขาได้นั่งข้างๆนางเอกที่กำลังร้องไห้ไทโยพยายามปลอบนางเอกเขาชี้ดาวให้นางเอกดูเห็นดาวสีส้มนั่นไหมถ้าเขาจำไม่ผิดนะมันคือดาวอาทูรุสที่เขาว่ากันว่าคือดาวคนรักของสปีก้าแม้ดาวทั้งสองดวงนั้นจะห่างกันมากๆแต่ความเป็นจริงดาวทั้งสองดวงจะค่อยๆโคจรเข้าหากันแล้วจะรวมกันในอีก 60,000 ปีข้างหน้านั่นคือเหตุผลที่นางเอกควรรอเวลาของตัวเองมาถึงนางเอกหัวเราะเธอจะต้องรอเป็น 60,000 ปีเลยเหรอแต่ว่านี่เขามาปลอบใจเธออย่างนั้นสิขอบคุณนะมันดีมากๆเลยไทโยพูดอย่างเศร้าๆพวกเราน่ะคงเป็นแค่เพื่อนกันสินะแล้วจู่ๆไทโยก็โผล่ไปกอดนางเอกอย่าร้องไห้สิจากนั้นเขาก็ได้จูบเธอนางเอกเนี่ยอึ้งไปเลยเมื่อกี้มันคืออะไรเธอตกใจจนรีบวิ่งหนีสักพักไทโยก็เห็นมิซุกิเดินผ่านมามิซุกิยิ้มโทษทีไม่ได้ตั้งใจมาดูไทโยบอกเขาก็แค่ไม่อยากเห็นนางเอกร้องไห้มิซุกิถามด้วยการกระทำแบบนั้นน่ะหรอที่ไม่ให้นางเอกร้องไห้น่ะไทโยพูดเหมือนอย่างกับตอนม.ต้นที่เขาทำกับซากิอย่างนั้นหรอมิซุกิน่ะไม่ได้แคร์เขาสักนิดมิซุกิพูดสวนเรื่องนั้นมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้นี่อยากจะทำอะไรก็ทำเถอะต่อมาที่โรงเรียนนางเอกทำตัวลับๆล่อๆแล้วจู่ๆไทโยก็โผล่มานางเอกถามช่วยอธิบายเรื่องเมื่อวานให้ฟังหน่อยสินางเอกพยายามจะหาเหตุผลที่เขาทำแบบนั้นอาจจะเป็นเพราะจูบแบบเพื่อนสินะไทโยต้อนนางเอกด้วยการทำท่าคาเบด้งเขาน่าจะอยู่ข้างๆนางเอกตลอดไป แล้วไทโยก็ทำตามที่เขาพูดจริงๆตอนเที่ยงเขาก็มานั่งกินข้าวกับนางเอกหลังเลิกเรียนเขาก็พานางเอกไปติวที่คาเฟ่จนทำให้แก๊งสามทหารเผือกที่ไม่ชอบนางเอกอยู่แล้วได้ตะโกนแซะว่านางเอกนั่งใกล้ๆกับไทโยน่ะตั้งใจจะเสแสร้งว่าเป็นแฟนเขาอย่างนั้นหรอคิดว่าตัวเองน่ารักหรือยังไงไทโยรู้สึกแย่แทนเขาก็เลยพูดกับนางเอกว่าเธอน่ะน่ารักนะจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นแล้วก็พูดกับสามทหารสาวเผือกว่านางเอกน่ะน่ารักนะทำเอาสามทหารเผือกถึงกับอึ้งแล้วก็เจ็บใจเอามากๆและพอติวกันไปติวกันมาค่ะทั้งคู่เนี่ยก็เพ้อหลับไปนางเอกตื่นขึ้นมาก่อนและเห็นว่าไทโยยังอยู่เธอคิดว่าคงจะเหมือนกับคำพูดของไทโยที่พูดถึงการที่เราจะได้เจอคนรักเหมือนกับดาวสปิก้าที่จะต้องรอเจอถึง 60,000 ปีจะต้องแหวกว่ายไปทั่วจักรวาลแต่ว่านะถ้ามันได้พบกับดวงดาวอื่นบนเส้นทางที่ห่างไกลจะสามารถต้านทานแรงโน้มถ่วงได้ไหมและแล้วเวลานั้นก็มาถึงโชคชะตาของเธอณโรงเรียนนางเอกมองไปที่ไทโยพอเขามองกลับมาหาเธอเธอก็กลับวิ่งหนีนางเอกหนีมาประกอบกล้องดูดาวอยู่บนดาดฟ้าสักพักเธอก็ได้ยินเสียงเปิดประตูเธอคิดว่ามิซุกิเข้ามาแต่กลับกลายว่าเป็นไทโยเขาถามเธอมีอะไรหรือเปล่าดูเหมือนจะหลบหน้าเขานะช่วงนี้นางเอกปฏิเสธก็เพราะว่าเขาน่ะชอบทำท่าทางแปลกๆเธอไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ไทโยถามนี่เธอไม่เข้าใจจริงๆหรอเดี๋ยวเขาจะโชว์ให้ดูนางเอกผลักไทโยออกก่อนที่เธอจะวิ่งหนีแต่ไทโยก็วิ่งตามนางเอกมาจับแขนของเธอไว้เขาน่ะไม่อยากให้ใครได้เธอไปแม้กระทั่งมิซูกิก็เธอนางเอกขอให้เขาหยุดพูดเลิกล้อเล่นกับเธอเธอพวกเขาเป็นเพื่อนกันนี่มันแตกต่างกันนะระหว่างความรักกับความสัมพันธ์กับคนรู้จักที่สนิทกันมากขึ้นนิดหน่อยไทโยทำท่าไม่เข้าใจเขาจึงได้ปล่อยนางเอกแล้วก็เดินหนีไปทั้งสองคนไม่รู้เลยว่ามีคนแอบถ่ายรูปพวกเขาไว้วันต่อมาแก๊งสามทหารเผือกได้เอารูปนั้นมาถามนางเอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเธอน่ะทำให้ไทโยดูแย่นะนี่เธอคิดว่าเธอเป็นใครกันนางเอกเนี่ยอึ้งไปเลยพอเธอเดินเข้ามาในสนามบาสทุกคนต่างก็มองเธอทำให้นางเอกรู้สึกแย่จนมิซุกินั้นต้องเดินเข้ามาหาเธอทางด้านของไทโยที่รู้เรื่องนี้จากกลุ่มผู้หญิงเขาก็หัวเสียมากๆถึงขั้นกลับไปแย่งไมค์ของครูใหญ่เขาพูดใส่ไมค์ให้ทุกคนได้ยินว่ามันรู้สึกแย่นะที่จะต้องมาพูดตรงนี้ทุกคนน่ะคงจะได้ยินข่าวลือแล้วแต่นางเอกไม่ได้ทำให้เขาดูแย่เลยเขาต่างหากที่ทำให้เธอดูแย่ทำเอาเพื่อนๆหลายๆคนฮือฮากันใหญ่แต่ก็มีหลายคนที่ไม่รู้จักว่านางเอกคือใครไทโยพูดเขาจะเล่าให้ทุกคนฟังว่านางเอกเป็นยังไงนางเอกน่ะชื่อซาโตมิเซอิเธอเรียนอยู่ปี 2 เป็นคนที่ไม่ค่อยฉลาดแล้วก็ไร้เดียงสาซึ่งมันทำให้เขาไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่ามันคือสิ่งที่มีค่าสำหรับเขานั่นแหละสิ่งที่นางเอกเป็นเขาต้องการให้นางเอกมาเป็นแฟนของเขามีใครมีปัญหาไหมจากนั้นเขาก็คืนไมค์ให้กับครูใหญ่แล้วก็เดินไปจับมือนางเอกเอามาทาบอกของตัวเองเขาน่ะอยากเป็นแฟนกับเธอไม่ต้องตอบเขาตอนนี้ก็ได้ทำเอานางเอกเนี่ยอึ้งไปเลยตัดไปที่ไทโยไปหามิซุกิที่สระน้ำมิซุกิชมนายน่ะดูเท่จังเลยแล้วนายจริงจังกับนางเอกใช่ไหมไทโยพยักหน้ามิซุกิบอกยังไงเขาจะเอาใจช่วยนะและหลังจากเหตุการณ์นี้ทั้ง3คนก็ยังทำตัวสนิทสนมกันเหมือนเดิมพวกเขาไปนอนรอดูดาวด้วยกันตอนดึกนางเอกพูดดูเหมือนมิซุกิจะหลับไปแล้วนะไทโยบอกเขาก็เป็นงี้ตั้งแต่เด็กแล้วหลับได้ทุกที่และพวกเขานั้นก็ยังทะเลาะกันเรื่องแย่งกองดูดาวเรื่องแข่งว่ายน้ำไทโย มักจะเป็นคนที่ชนะเสมอแต่ในใจของเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาชนะจริงๆเลยเขาคิดว่ามิซุกินั้นเอาแต่ยอมแพ้เขานางเอกชมมิซุกิดูเป็นคนใจดีมากๆไทโยพูดนางเอกก็คงเหมือนกันสินะทำเอาเธองงว่าเขาน่ะพูดเรื่องอะไรจากนั้นนางเอกก็เอ่ยขอบคุณที่ไทโยนั้นคอยอยู่ข้างๆเธอเสมอแต่ว่าเธอน่ะยังตัดใจไม่ได้ไทโยยืนยันว่ายังไงเขาก็จะรอเธอตัดสินใจอีกครั้งนะซึ่งทางด้านของมิซุกิจริงๆแล้วเขาไม่ได้หลับเขาได้ยินทุกอย่างที่นางเอกและไทโยพูดต่อมาหลังเลิกเรียนนางเอกและไทโยได้แยกกับมิซุกิแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เดินด้วยกันแกล้งกันไปแกล้งกันมาสักพักไทโยก็ได้เจอกับซากิบุคคลที่มีชื่อบนกล้องดูดาวซากิแนะนำตัวเองกับนางเอกว่าเขาเป็นแฟนของไทโยแต่สุดท้ายก็พูดว่าล้อเล่นเพราะว่าเห็นหน้านิ่งๆของไทโยวันต่อมาซากิปรากฏตัวที่โรงเรียนเธอย้ายมาเรียนที่นี่ทางด้านของไทโยที่กำลังนั่งเครียดกับการกลับมาของซากิขนาดมิซุกิที่เป็นห่วงเข้าไปพูดกับเขาถึงความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกและไทโยมิซุกิก็โดนไทโยตวาดใส่มันไม่เกี่ยวกับเขานี่และพอไทโยรู้สึกตัวเขาก็ได้ขอโทษมิซุกิตัดมาที่คาบศิลปะซากิก็เอาแต่ตัวติดไทโยไม่ห่างนางเอกก็เลยได้แต่ยืนมองเขาจากไกลๆแก๊งสามทหารเผือกได้เข้ามาสมทบกับนางเอกพร้อมพูดให้นางเอกสู้กับซากิเยคนสวยแล้วก็ฉลาดแบบนั้นน่ะไม่มีอะไรดีหรอกเธอน่ะจะต้องสู้นะตอนเที่ยงนางเอกต่อแถวซื้อขนมปังทำให้คนขายขนมปังสังเกตเห็นท่าทางมือของเธอคนขายจึงได้ให้กำลังใจนางเอกว่าอย่าถอยสู้สิกำลังใจนี้ทำให้นางเอกเดินไปคุยกับไทโยที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่เธอมีเรื่องจะถามเขาน่ะซากิเป็นแฟนเขาอย่างนั้นหรอไม่เคยเห็นเขาได้พูดถึงเธอมาก่อนเลยไทโยบอกก็เขาไม่จำเป็นที่จะต้องบอกเธอนี่นางเอกนิ่งไปก่อนที่ซากิจะเดินเข้ามาแทรกขอนั่งข้างๆไทโยทางด้านของมิซุกิที่เดินผ่านมาเห็นนางเอกยืนเป็นกขอคออยู่เขาก็เลยเดินมาขอคุยกับนางเอกต่อหน้าไทโยซากิพยายามจะชวนมิซุกิคุยแต่เขากลับดุมิซุกิอย่างเย็นชาว่าเขาไม่ได้อยากคุยกับเธอและมิซุกิก็ดึงแขนนางเอกออกมานางเอกถามเขาทำแบบนี้ทำไมเขาตอบก็เพราะว่าเห็นนางเอกจะร้องไห้เมื่อกี้น่ะนางเอกปฏิเสธไม่ได้ร้องไห้สักน้อยมิซุกิย้ำยังไงก็เธอจะร้องไห้และมิซุกิก็จะเดินหนีนางเอกจึงได้ถามสาเหตุที่ว่าทำไมไทโยกับซากิถึงได้เลิกกันมิซุกิเล่าในตอนนั้นที่ซากิกับไทโยคบกันซากิเห็นว่าไทโยดูสนุกกับการอยู่กับมิซุกิมากกว่าเธอทำให้เธอเลยสงสัยว่าจริงๆแล้วไทโยชอบเธอจริงๆไหมซากิจึงได้ลองจูบมิซุกิให้ไทโยเห็นเพื่อทดสอบความรู้สึกซึ่งพอไทโยเห็นภาพนั้นเขาก็โกรธมากๆนางเอกถามแล้วมิซุกิล่ะได้ชอบซากิไหมจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ไทโยบอกเรื่องของเขากับซากินะมันจบลงไปแล้วซากิไม่ยอมเธอยังไม่จบเธอน่ะยังชอบเขาอยู่ไทโยตัดบทเขาน่ะจะไปตามหานางเอกแต่จู่ๆก็เกิดเรื่องขึ้นกับซากิตัดกลับมาที่มิซุกิเขาบอกกับนางเอกว่าเขาไม่ได้ชอบผู้หญิง type เดียวกับไทโยแต่ว่าเขาน่ะมิซุกิยังพูดไม่จบเขาได้ยินเสียงฮือฮาจากเพื่อนๆทั้งสองคนก็เลยรีบวิ่งไปดูปรากฏว่า ไทโยเป็นคนอุ้มซากิไปตามหารถพยาบาลหน้าโรงพยาบาลนางเอกได้ยินทุกอย่างที่ไทโยพูดกับซากิอย่างเสียใจว่ามันเป็นความผิดของเขาเองที่ผิดสัญญาในวันนั้นในตอนนั้นที่เขาไม่ได้ไปเจอซากิในวันที่ฝนตกมันทำให้อาการโรคหัวใจของเธอกำเริบจนต้องเข้าโรงพยาบาลไทโยรู้สึกผิดมากๆในวันนั้นเขายังโดนพ่อของซากิต่อยด้วยความโกรธเขาอยากจะทำอะไรเพื่อซากิซากิบอกเธอไม่ได้ต้องการอะไรเลยแค่อยู่ข้างๆเธอได้ไหมจากนั้นน้องชายของซากิก็เข้ามาไล่ให้ไทโยกลับไปเขากลัวว่าไทโยจะทำอะไรซากิให้เป็นอันตรายอีกไทโยเดินออกมาจากห้องโดยมีนางเอกวิ่งตามออกมาไทโยเอ่ยเดี๋ยวเขาจะไปส่งนางเอกเองนางเอกเปิดประเด็นเธอเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นกับซากิแล้วคงจะดีนะถ้าเขาได้อยู่ข้างๆซากิเธอไม่อยากจะเห็นหน้าแบบนี้ของเขาอีกต่อไปแล้วนางเอกจะเดินหนีแต่ไทโยได้จับแขนนางเอกไว้เขาน่ะอยากจะเดทกับนางเอกแต่นางเอกปฏิเสธเธอน่ะไปเดทกับเขาไม่ได้เธอไม่ได้เริ่มชอบเขาแม้แต่นิดเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เธอจะตกหลุมรักเขาคำพูดไร้เยื่อใยของนางเอกทำให้เขายอมปล่อยมือของเธอนางเอกวิ่งหนีออกมาจากโรงพยาบาลร้องไห้อย่างเสียใจท่ามกลางความมืดที่มีดวงดาวส่องสว่างต่อมาที่โรงเรียนนางเอกยังต้องเจ็บช้ำกับการที่เห็นไทโยอยู่กับซากิซึ่งมิซุกิก็ทนไม่ไหวที่เห็นนางเอกเป็นแบบนั้นเขาจึงเรียกไทโยไปคุยเขาน่ะยอมแพ้เรื่องนางเอกให้ไทโยไปแล้วนี่เพราะคิดว่าไทโยจริงจังกับนางเอกไทโยตอบเขาก็จริงจังกับนางเอกนะมิซุกิพูดแต่ว่าไทโยก็ได้ตัดสินนางเอกไปเองว่านั่นคือความรู้สึกของเธอจริงๆที่ผ่านมาเขายอมแพ้ให้กับเพื่อนสนิทอย่างไทโยมาโดยตลอดแต่ว่าครั้งนี้เขาจริงจังมิซุกิท้าไทโยแข่งว่ายน้ำในวันที่30 กรกฎาคมตกค่ำมิซุกิไปเจอกับนางเอกบนดาดฟ้าเขากอดเธอจากข้างหลังพร้อมสารภาพว่าที่ผ่านมาเขาชอบนางเอกมาโดยตลอดและครั้งนี้เขาจะชนะเพื่อได้เลือกในสิ่งที่ต้องการถัดมาไทโยเรียกซากิมาคุยเขาจะไปแข่งว่ายน้ำกับมิซุกิคนที่เป็นเพื่อนสนิทของเขาเพื่อชิงนางเอกกลับมาซากิถามแล้วเธอล่ะไทโยพูดถ้าเกิดอาการอะไรกับเธอขึ้นเขาจะดูแลเธอเองแต่ว่านะคนที่เขาชอบไม่ใช่เธอซากิตบหน้าไทโยในที่สุดเธอก็ถูกปฏิเสธเธอน่ะไม่ได้เข้ารับการผ่าตัดเพราะถ้าเกิดผ่าตัดไม่สำเร็จเธอก็จะตายและร่างกายของเธอที่อ่อนแอลงมันอาจจะง่ายที่เรียกร้องความสนใจจากไทโยแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกปฏิเสธเขาน่ะต้องรีบไปไม่ใช่หรอไปสิไทโยจึงได้รีบวิ่งไปที่สระว่ายน้ำทางด้านของนางเอกก่อนที่เธอจะกลับบ้านเธอได้นึกถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาและเธอก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าเธอไม่ควรที่จะวิ่งหนีนางเอกวิ่งมาที่สระน้ำได้เจอกับมิซุกิเขาถามนางเอกว่าไม่อยากรู้หรอว่าใครชนะหรือว่ายังไงเธอตอบเธอมีเรื่องอยากจะถามเขาเคยบอกว่าเธอคือสปีก้าใช่ไหมในครั้งแรกที่พวกเขาเจอกันเธอน่ะดีใจมากๆแต่ว่าคนที่เธอชอบก็คือไทโยดังนั้นขอโทษนะมิซุกิบอกเขาน่ะรู้อยู่แล้วว่าเธอจะต้องพูดแบบนี้แต่ช่วยบอกเขาอย่างหนึ่งสิคนที่เธอชอบคนแรกในชีวิตคือเขาใช่ไหมนางเอกพยักหน้าเขาพูดต่อถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วเขาน่ะคือดาวดวงแรกของเธอจากนั้นนางเอกก็ได้รับข้อความของไทโยที่นัดไปเจอกันที่หอดูดาวนางเอกยิ้มให้กับมิซุกิก่อนจะออกไป ย้อนกลับไปตอนแข่งว่ายน้ำมิซุกิพูดอย่างดีใจว่ามันคือครั้งแรกเลยที่เขาพยายามขนาดนี้ไทโยชมมิซุกิน่ะสุดยอดไปเลยทั้งสองคนกอดกันด้วยมิตรภาพมิซุกิพูดนายน่ะชนะตัดไปที่นางเอกได้มาถึงหอดูดาวไทโยพูดมาสายนะเยบ้าจะทิ้งให้เขารออีกนานขนาดไหนเขาน่ะเป็นคนที่ชนะนะนางเอกเถียงเรื่องนั้นมันไม่เกี่ยวเลยต้องเอาความรู้สึกของเธอเป็นหลักสิไทโยตอบที่ผ่านมาเขาก็เอาความรู้สึกของนางเอกเป็นหลักมาตลอดนะแต่ว่าเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้ชอบเขานี่มันทำให้เขาน่ะมืดแปดด้านเลยแต่มิซุกิเป็นคนทำให้เขารู้ว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อนางเอกมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเขาจะเปล่งแสงเพื่อนางเอกตลอดไปไทโยคุกเข่าเขาชอบเธอนะตั้งแต่วันแรกจนตลอดไปทุกวินาทีทุกวันจะตกหลุมรักเธอมากขึ้นและมากมากขึ้นนางเอกบ่นพูดอะไรเนี่ยยาวเกินไทโยลุกขึ้นไวๆแต่นางเอกกลับเป็นฝ่ายจูบเขาพร้อมกับบอกว่าเธอก็ชอบเขาเหมือนกันเธอจะยังคงรักเขาแม้ในอีก1 ล้านปีแสงข้างหน้าและคราวนี้ไทโยก็เป็นฝ่ายจูบนางเอกอีกครั้งและหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้หนังเรื่องนี้ได้คะแนนใน IMDb ไป 5.1 คะแนนแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดยังไงเกี่ยวกับ ลาวี่ สเตชั่น รัก ลาวี่ สเตชั่น กี่ปีแสงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนี้เลยนะคะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะเพราะว่า ลาวี่ สเตชั่น นั้นรักเพื่อนๆทุกคนแบบอนันต์เลยล่ะค่ะและ ลาวี่ สเตชั่น สถานีสปอยขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะ